สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอ้ายมา6คนนะคะ วันนี้นะคะจะมาสรุป การประกอบการค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตานาคสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรยิ่งสบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐราวดีวีรกูลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลลักษณ์ผ่องแผ้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญราธรปิ่นแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jindapron Pinnoy ค่ะ
นี่จะเป็นที่ปรึกษาของเรานะคะ คือนางสาวสุชาดาทองเปี่ยมค่ะ ธุรกิจการดำเนินการนะคะ สินค้าของเรานะคะคือแครกเกอร์นมเหนียวค่ะ ชื่อแบรนด์ว่าโคตรเหนียวค่ะ เป็นธุรกิจแรกนะคะที่เราเริ่มทำนะคะ เราคิดหาสินค้าที่จะขายสำรวจการตลาดแล้วก็หากลุ่มลูกค้าค่ะ หาทางที่จะ รับมาขายต่อค่ะ แล้วก็จัดวางให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนสินค้าโอท็อปนะคะ คือเราจะนำสินค้าขึ้นชื่อของแต่ละสมาชิกในจังหวัดนะคะมาขายแล้วก็หารายได้เสริมค่ะ นี่จะเป็นสินค้านวัตกรรมของเรานะคะ จะมี2อย่างค่ะ คือเยลลี่โปรตีนไข่ขาวค่ะ แล้วก็กระถางต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ โดยเยลลี่ไข่ขาวของเรานะคะ คือเราจะนำโปรตีนไข่ขาวนะคะ มาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการบริโภคให้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ คือเยลลี่ค่ะ ส่วนกระถางต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้นะคะ เราจะทำจากเศษฟางมาผสมกับกากไบโอแก๊สค่ะ แล้วก็นำไปขึ้นรูปเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ การเริ่มต้นและการดำเนินธุรกิจนะคะ คือเราเนี่ยค่ะเริ่มวางแผนเลือกสินค้าที่มีศักยภาพสร้างรายได้สูง และมีการแปลกใหม่ค่ะ คือแครกเกอร์นมเหนียวค่ะ ได้มีการประชุมภายในกลุ่มนะคะ เพื่อหารือและก็ตัดสินสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ รวมถึงเริ่มสำรวจตลาดและก็หากลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ การจัดการประชุมค่ะ เราจะจัดการประชุมสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ เพื่อ หาวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็แบ่งงานบริหารจัดการภายในกลุ่มค่ะ ซึ่งส่งผลให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ จัดหาบริษัทที่รับผลิตภัณฑ์และสินค้ามาให้ จำนวนมากขึ้นค่ะทำให้ไม่ต้องผลิตสินค้าเอง ช่วยประหยัดเวลาและความสะดวกสบายในการดำเนินการค่ะ ผลประกอบธุรกิจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ควรระมัดระวังความสำคัญของแต่ละธุรกิจค่ะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลากหลายค่ะ เช่น ทำเลที่ตั้งค่ะ แล้วก็คุณภาพสินค้า กลยุทธ์การตลาด การวางแผนธุรกิจที่ดี และการเข้าใจความต้องการของลูกค้าค่ะ ธุรกิจนมเหนียวนะคะ ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ และก็ความสามารถในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นมเหนียวนะคะของแม่จูมีรายได้สามารถสร้างรายได้ถึง 500 แก้วต่อวันค่ะ สร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนค่ะ แฟรนไชส์ เหนียวปังปิ้ง มีการขยายมากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศค่ะ มีการลงทุนเบื้องต้นอยู่ที่ 4,990 บาทนะคะ แล้วก็มีโอกาสคืนทุนภายใน 1 เดือนค่ะ นี่นะคะจะเป็นต้นทุนและกำไรของสินค้าแต่ละชนิดค่ะ โดยสินค้าของเรานะคะจะมีแครกเกอร์นมเหนียว สบู่มะขาม กระถางต้นไม้ เยลลี่โปรตีนไข่ขาว โรตีสายไหม ข้าวหลามหนองมน กล้วยฉาบ สาลี่สุพรรณ ข้าวเกรียบปลา แล้วก็มะยงชิด สุดท้ายนะคะคือพริกแกงสาลี่ค่ะ ต้นทุนอยู่ที่ 355,637 บาท กำไรอยู่ที่ 846,600 บาทค่ะ แผนการทำธุรกิจต่อไปของเรานะคะ คือเราจะผลิตนมเหนียวเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อสัมผัสที่ข้นหนึบนะคะ แล้วก็สามารถปรับใช้เป็นวัตถุดิบในเครื่องดื่มได้ค่ะ เช่นขนมหรือทานโดยตรงได้ค่ะ โดยเน้นจุดเด่นทางรสชาตินะคะ คุณภาพแล้วก็การตลาดเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เป้าหมายหลักนะคะคือสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ครอบตลาดให้อยู่ใน 3-5 ปีค่ะ ช่องทางการจำหน่ายนะคะ คือทางร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ตลาดออนไลน์ แล้วก็การขนส่งธุรกิจอื่นๆค่ะ สรุปนะคะคือการรู้จักการบริหารงานและก็ธุรกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะ เป็นการต่อไปนะคะจะเป็นคลิปสัมภาษณ์ของลูกค้าของเราค่ะ
สัมภาษณ์ลูกค้ารายใหญ่ของเรานะคะนั่นก็คือโจโจเบเกอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ
การบริการของสินค้าเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บริการดีครับก็สั่งไวก็ส่งไวแล้วก็ได้สินค้าตรงตามเวลาตลอดครับ
กินสินค้าของเราแล้วแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ก็สินค้าที่นี่ก็รสชาติโดดเด่นแล้วก็ราคาถูกแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบรสชาติเนี่ยครับ
คิดว่าสินค้าของเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือเรามียอดขายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็อยากปรับให้ร้านก็ปริมาณสามารถส่งได้ได้มากขึ้นครับ
คิดว่าราคาของทางร้านเราเนี่ยค่ะสูงเกินไปไหมคะ
ราคาตอนนี้ก็เป็นราคาที่ย่อมเยามากทางร้านก็ทำหลักพันก็ได้กำไรไปชิ้นละเยอะเลยครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสินค้าของเรา
อย่างแรกก็คือต้องเป็นรสชาติครับรสชาติถูกปากคนไทยที่
แล้วก็เงินที่จ่ายไปเนี่ยค่ะคุ้มกับสินค้าที่ได้ไปไหม
คุ้มค่ามากครับเพราะว่าก็มันมีของต่างเยอะครับทางอยากต่างๆก็สามารถทำออนไลน์ได้แล้วก็ยังไงเขาก็ขายได้เพราะรสชาติอร่อย
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะวันนี้ที่มาให้สัมภาษณ์กับพวกเราสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
คิดว่าราคาของสินค้าเราสูงเกินไปไหมคะ
ไม่
แล้ว
กลาง กลาง
แล้วก็ <laughs> สินค้าของเราต้องกลับไปปรับปรุงอะไรอีกไหมคะ
แค่แค่เอากระปุกใหญ่กว่าเดิม
ค่ะแล้วก็ การบริการของเราเป็นไงบ้างคะ
ดีส่งไว
ขอบคุณสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะทำไมถึงเลือกซื้อสินค้าของเราคะ
คุณภาพประทับใจ
การบริการส่งสินค้าของพี่เป็นไงบ้างคะ
รวดเร็วทันใจ
ขอบคุณค่ะทำไมถึงชอบสินค้าของพวกพี่คะ
มันอร่อยครับ